แม่หมูไม่ทน โพสต์โปรโมทละครลูกชายกลับโดนชาวเน็ตโยงการเมือง ความอดทนมีขีดจำกัดเช่นเดียวกับนักแสดงรุ่นใหญ่ หมูพิมพกา คุณแม่ของพระเอกหนุ่ม นายณภัทร ที่ล่าสุดโพสต์โปรโมทละครลูกชาย แต่เพราะพิมพ์ผิดจนโดนชาวเน็ตบางคนจับโยงเรื่องการเมือง มีชาวเน็ตแชร์โพสต์ไปโจมตีบอกอ่านแล้วรู้สึกอยากจะอ้วกขยะแขยงและบอกว่าไม่ขอดูละครเรื่องนี้ งานนี้แม่หมูก็ไม่ปล่อยผ่านตอบกลับถึงโพสต์ดังกล่าวว่า นี่ก็เป็นซะแบบนี้ฉันอยู่ของฉันดีๆแล้วนะ เราเพียงโปรโมทละครซึ่งพระเอกชื่อพิธานเราพิมพ์ตกไปหนึ่งตัว เราไม่ได้คิดโยงอะไรกับการเมืองเลย แต่คุณ กระทำการละเมิดสิทธิ์โดยลากโพสต์เราเข้ามาให้คนในกลุ่มคุณ ด่าทอ ต่อว่าหมิ่นประมาทเราและน้องให้เสื่อมเสีย ชื่อเสียงเรามีสิทธิ์ฟ้องหมิ่นประมาทคุณ และเราแคปหน้าจอไว้หมดทุกตอนเม้นต์แล้วคุณทำกับเราแบบนี้หลายครั้งแล้ว และเราไม่เคยตอบโต้คุณเลย แต่ครั้งนี้เราจะไม่ปล่อยผ่านแล้ว